เปิดห้าดาราคุณแม่หน้าเด็กปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่รู้อายุแล้วต้องร้องว้าว ใกล้วันแม่เข้ามาทุกที วันนี้จะพาไปดูเหล่าบรรดาคุณแม่ในวงการบันเทิงหน้าเด็ก ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้ว แต่ละคนทั้งสวยทั้งเก่งเรียกว่ามีความสามารถมากๆ บอกเลยค่ะว่าไม่ธรรมดา ถ้าได้เห็นอายุแล้วต้องเอามือทาบอกแน่นอน และปัจจุบันลูกๆของเธอก็เป็นขวัญใจใครหลายๆคน จนเหล่าบรรดาแฟนคลับขอสมัครมาเป็นลูกเขยลูกสะใภ้จนหัวกระไดบ้านไม่แห้ง เรียกว่าออร่าซุปตาจับกันทุกคน แต่จะมีใครบ้างไปดูกันเลย ประเดิมกับคุณแม่ท่านแรกที่ขึ้นแท่นดีกรีเป็นคุณแม่สามีแห่งชาติหมายเลขหนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับปิ่นเกตมณีกับอายุ สี่สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ คุณแม่คนสวยสุดแซ่บของสามเจ้าสุดหล่อ เจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรที่เป็นขวัญใจของเหล่าบรรดาสาวเล็กสาวใหญ่ทั่วบ้านทั่วเมือง แอนซีเรียมภักดีดำรงฤทธิ์ในวัย ห้าสิบ ปี นางเอกหน้าเด็กตลอดกาลเหมือนสตาร์ฟเวลาไว้ ไม่ว่ากี่ปีผ่านไปเลขอายุกลับทำอะไรเธอไม่ได้เลย ไม่บอกไม่รู้ว่าเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง ถ้าพูดถึงความสวย เรียกว่าเชื้อไม่ทิ้งแถวจริงๆ กับลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนน้องนนนี่นนลนี สวยแพ็คคู่ไปเลยจ้า หมูพิมพกาเสียงสมบูรณ์คุณแม่คนเก่งสุดสตรองในวัย ห้าสิบเอ็ด ปี หน้าสวยเหมือนเดิมเป๊ะ ทั้งสวยทั้งเก่งจนหลายคนยกให้เป็นแม่ไอดอล ขวัญใจคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แถมลูกชายสุดหล่ออย่างน้องนายณภัทรไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด จนสาวๆพากันอิจฉาอยากมาสมัครเป็นลูกสะใภ้กันเป็นแถว ส่วนเรื่องความเก่งไม่ต้องพูดถึงได้แม่มาเต็มๆนิโคเทริโอ ไม่เปลี่ยนไปเลยจริงๆ ตั้งแต่เริ่มเข้าวงการอายุ สิบสี่สิบห้า ปี แม้ตอนนี้จะอายุ สี่สิบเก้า ปีเต็ม และเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง แต่ก็เหมือนเพิ่งจะผ่านมาเพียงไม่กี่ปี อย่างไงอย่างนั้น นั่นก็เพราะว่าปัจจุบันรูปร่างหน้าตาของเธอยังสวยและเด็กเวอร์ เรียกได้ว่าแทบจะไม่แตกต่างกับตอนที่เพิ่งเข้าวงการใหม่ๆเลยทีเดียว มาพร้อมกับลูกชายน้องทิกเกอร์ ที่หล่อเข้มร้องเพลงเพราะแถมความสามารถรอบด้านจริงๆปิดท้ายด้วยมาชาวัฒนพานิชคนนี้ต้องยกให้สวยอมตะไปเลยจ้า สาบานว่าอายุ ห้าสิบ แล้วจริงๆ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรมาบั่นทอนความสวยของแม่ได้ แถมยังมีลูกชายหนุ่มสุดหล่ออย่างหนุ่มกายนวพล ที่อากาศว่าร้อนแล้ว ยังฮอตสู้ลูกชายแม่ไม่ได้เลยค่ะ